สวัสดีครับเพื่อนข้าราชการ วันนี้นะครับลุงผอ.นะครับหยิบโทรศัพท์นะครับมาทำคลิป เพื่อจะบอกกล่าวได้พูดคุยกับเพื่อนข้าราชการนะครับซึ่ง จะเกษียณอายุในวันที่สามสิบกันยายน นะครับเหลืออีกสิบวัน นะครับอีกสิบวันก็จะถึงวันที่สามสิบกันยายนนะครับก็คือวันที่ น้องๆนะครับ เพื่อนข้าราชการหลายๆคนนะครับที่จะเกษียณอายุราชการ นะครับสิบวันเท่านั้นนะครับหรือถ้าจะนับวันทำการก็เหลือเพียงเจ็ดวันทำการครับ เคยคิดหรือยังครับว่าหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วนะครับท่านจะทำอะไร นะครับต้องคิดแล้วนะครับเหลืออีกเจ็ดวันทำการเหลืออีกสิบวันเนี่ยนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับลุงผอ.เองคงไม่ได้ห่วงอะไรนะครับเพราะว่าหลายคนนั้นนะครับ มีการเตรียมนะครับเตรียมตัววางแผนนะครับทั้ง ชีวิตครอบครัวชีวิตการเงินนะครับไว้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ห่วงอะไร แต่วันนี้ครับลุงผอ.อยากจะพูดคุยนะครับ กับเพื่อนข้าราชการนะครับที่จะเกษียณอายุราชการ นะครับหลังจากวันที่สามสิบกันยายนนะครับ ท่านที่นะครับรับราชการมาจนถึงวันที่สามสิบกันยายนวันเกษียณอายุราชการท่านมีสองทางเลือกคือหนึ่ง รับเงินบำเหน็จนะครับก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับหากท่านนะครับมีหนี้มีสินก็กรุณานะครับใช้เงิน จากเงินบำเหน็จตรงนี้ครับ ใช้หนี้ใช้สินนะครับเสียให้หมดนะครับหรือถ้าไม่หมดก็ต้องให้น้อยที่สุดเพราะว่า ตั้งแต่ สิ้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับรายได้นะครับหรือว่าเงินเดือนที่ท่านเคยรับอยู่นั้นนะครับ ถ้าท่านรับบำเหน็จจะไม่มีโอกาสได้รับ เงินเดือนหรือว่าเงินรายเดือนอีกแล้วนะครับเพราะท่านเลือกที่จะรับเงินบำเหน็จรับเงินก้อนส่วนจะได้ไปกี่ล้านก็ว่ากันไปตามอายุราชการขึ้นอยู่กับ อะไรครับนอกจากอายุราชการขึ้นอยู่กับอะไรครับเงินเดือนที่ท่านได้รับในเดือน สุดท้ายนะครับเนี่ยแหละครับในเดือนกันยายนนี้ท่านรับมากนะครับรับเงินเดือนมาก มีอายุราชการมากนะครับเงินบำเหน็จของท่านก็จะได้เงินก้อนโต แต่หลายคนนะครับก็เลือกที่จะรับเงินบำนาญนะครับเมื่อจะรับเงินบำนาญนะครับท่านมีโอกาสรับเงินเดือนเต็มๆนะครับวันที่สามสิบกันยายนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายคนนะครับมีเงินวิทยามีมีเงินวิทยาฐานะอีกนะครับ มีเงินประจำตำแหน่งนะครับก็มากบ้างน้อยบ้างนะครับ เงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะเนี่ยครับหลังจากสิบ สามสิบกันยายนนะครับหลังจากท่านเกษียณอายุราชการ นะครับท่านรับเงินเดือนเดือนตุลาคมโทษทีครับไม่ใช่รับเงินเดือนนะครับถ้าท่านรับบำนาญนะครับ เงินบำนาญเดือนแรกของท่านนะครับสิ่งที่จะหายไปอันดับแรกนะครับเงินก้อนแรกก็คือ เงิน วิทยาฐานะหรือเงินประจำตำแหน่งหายไปแน่นอนครับตรงนี้นะครับก็มากบ้างน้อยบ้างก็ว่ากันไปหลักพันหลักหมื่นก็ว่ากันไปครับนอกจากเงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะที่จะหายไปแล้วนะครับเงินเดือนของท่านนะครับก็จะ ลดน้อยลงไปด้วยนะครับจากเคยรับเงินเดือน ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับคนที่รับกบขนะครับเงิน เอ่ออะไรครับเงินบำนาญนะครับก็จะมีผลต่างนะครับจากเงิน เอ่ออะไรครับ เงินเดือนที่ท่านจะได้รับนะครับบอกได้เลยนะครับไม่ต่ำกว่านะครับเงินเดือนของท่านนะครับรายได้ของท่านจะหายไปไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน นะครับไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน นะครับจะหายไปท่านก็ลองคิดดูนะครับว่า ในเดือนกันยายนเนี่ยครับท่านรับเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ เงินที่จะเข้ามานะครับสำหรับเงินบำนาญในเดือนตุลาคมเฉพาะเงินเดือนนะครับที่จะหายไปรายได้ของท่านจะหายไปไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นแน่นอนครับ ก็ไม่ห่วงอีกเช่นกันนะครับในหลายๆคนที่มีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเพราะว่าเกษียณแล้วก็ไม่มีหนี้ไม่มีสินก็ว่ากันไปครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับเพื่อนข้าราชการหลายคนก็ยังมีหนี้สหกรณ์นะครับมีหนี้กับสถาบันการเงินต่างๆนะครับก็ใช้หนี้กันไปครับก็บริหารจัดการเงินที่ดีแต่ว่าเ, เรื่องรายได้นะครับของท่านนะครับลุงผอ.เองก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับลุงผอ.เองนั้นนะครับหลังจากเกษียณอายุราชการนะครับก็ รับเงินบำนาญนะครับรับเงินรับเงินบำนาญรายเดือนมานะครับก็เกือบเกือบสามปีแล้วนะครับก็ใช้ชีวิตนะครับ แบบใช้ชีวิตพอเพียงครับเนาะตามอัตภาพของข้าราชการบำนาญนะครับก็ มีรายได้ก็ประมาณสักห้าหมื่นกว่าบาทนะครับก็ยังถือว่าเราอยู่ในสังคมได้อย่างเอ่อเป็นสุขนะครับก็มีอะไรครับวิถีชีวิตนะครับที่อาจจะ เปลี่ยนไปนะครับจากที่เคยรับราชการ นะครับอย่างน้อยเสื้อผ้าหน้าผมนะครับท่านประหยัดไปได้แน่นอนนะครับภาษีสังคมของท่านก็ประหยัดไปได้แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่ลุงผอ.ต้องทำคลิปวันนี้ครับลุงผอ.อยากจะบอกว่าหลังจากนะครับเกษียณอายุราชการแล้วนะครับท่านมีงานอดิเรกอะไรครับที่จะมาทำแก้เหงาหลังจากเกษียณอายุราชการนะครับท่านรับราชการอยู่นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นท่านก็ไปอยู่ในที่ทำงานของท่านนะครับเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาหยุดพักผ่อนบ้างหรืออาจจะมีงานประจำนะครับที่อาจจะต้องเอามาทำที่บ้านนะครับในวันเสาร์อาทิตย์แต่หลังจากสามสิบกันยายนนะครับหลายคนอาจจะมีงานติดมือมานะครับก็เคลียร์งานให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับท่านจะมีเวลาว่างนะครับหมดเวลาราชการก็จะเป็นเวลาของราษฎรท่านก็จะเป็นราษฎรเต็มขั้นนะครับมีเวลาเป็นของตัวเองยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านบริหารจัดการให้ดีครับในเรื่องของการสร้างสุขภาพกายใจครับ ท่านคิดไว้แล้วใช่ไหมครับว่าหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วท่านจะมีงานอดิเรกอะไรนะครับถ้ายังนึกไม่ได้นะครับหลายคนบอกว่าก็ดูหนังซีรีส์ญี่ปุ่นดูหนังซีรีส์เกาหลีนะครับถ้าท่านดูซีรีส์เกาหลีดูซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับลุงผอ.ให้เลยว่าไม่เกินสามเดือนครับท่านก็ต้องเบื่อถ้าไม่เบื่อก็ต้องนอนติดเตียงครับ มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับชีวิตประจำวันนะครับเอ่ออะไรครับตื่นมานะครับ ทานอาหารแล้วก็ดูซีรีส์นะครับมืดก็นอนคงใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้หลายคนก็อาจจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ว่ากันไปนะครับแต่ลุงผอ.อยากจะนะครับ ชี้แนะหรือว่าไม่อยากจะใช้คำว่าชี้แนะนะครับแต่ว่าลุงผอ.เป็นคนหนึ่งนะครับที่เลือกนะครับงานอดิเรกสำหรับลุงผอ.ก็คืองานปลูกป่าครับเนี่ยครับ วันนี้ครับลุงมาทำคลิปที่เนี่ยครับที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอ.แปลงที่หนึ่งก็คือแปลงสวนป่าของลุงผอ.ซึ่งลุงผอ.ใช้แปลงสวนป่าครับเป็นงานอดิเรกอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับน้องๆที่จะเกษียณอายุอายุราชการนะครับว่าถ้านะครับน้องๆเลือกนะครับงานอดิเรกคืองานนะครับงานเกษตรงานปลูกสร้างสวนป่าแบบนี้ครับถ้านะครับป่าที่อยู่ด้านหลังลุงผอ.นะครับต้องบอกเลยว่าป่าผืนนี้นะครับมีอายุหกปีลุงผอ.มาแอบปลูกไว้นะครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการสามปี นะครับต้นไม้นะครับหลังจากลุงเกษียณมานะครับ เมื่อปีหกสามนะครับอายุต้นไม้ของลุงก็มีอายุได้สามปีแล้วมาถึงวันนี้ครับอายุของต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังลุงนะครับลุงเป็นเจ้าของนะครับป่าไม้นะครับมีไม้เป็นของตัวเองครับเนี่ยครับอยู่รอบตัวลุงผอ.นะครับประมาณสี่ร้อยกว่าต้นครับบนเนื้อที่ นะครับในโซนเนี่ยครับโซนสวนป่าก็บนเนื้อที่ประมาณสองไร่แต่จริงๆแล้วแปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับมีพื้นที่อยู่สี่ไร่แบ่งเป็นโซนแปลงสวนป่าแบบนี้ครับ สองไร่แล้วก็แบ่งออกเป็นอะไรครับ แปลงอะไรครับ แปลงผักนะครับแล้วก็แปลงผลไม้อีกสองไร่นะครับก็ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้น ลุงก็จะมีงานอะไรครับ งานอดิเรกให้เราได้ออกกำลังกายนะครับมีสุขภาพกายใจที่ดีนะครับนอกจากได้ออกกำลังกายนะครับก็มีสุขภาพจิตที่ดีมีอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้นะครับสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับลุงถือว่าการทำงานเกษตรของลุงผอ.นั้นนะครับ ได้ประโยชน์กายใจนะครับและในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นการออมทรัพย์อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะได้คุยกันโอกาสต่อไปนะครับว่า ทำไมลุงจึงเลือกนะครับ ปลูก ป่านะครับเลือกงานเกษตรนะครับเพราะว่าลุงมองว่างานปลูกป่างานเกษตรนั้นนะครับจะมีงานให้เราได้ทำทั้งปีนะครับขยันก็มาแปลงสวนป่ามานะครับทำงานเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเกษตรที่เป็นพืชเพราะว่าลุงเป็นเกษตรสายเขียวลุงเป็นคนที่อะไรครับลุงผอ.เป็นคนที่ไม่เลี้ยงสัตว์นะครับชอบที่จะปลูกต้นไม้นะครับดูต้นไม้ใบหญ้านะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งนะครับที่ เอ่ออาจจะเป็นอะไรครับบอกนะครับกล่าวเล่าสิบนะครับกระซิบซ้ำย้ำเตือนนะครับน้องๆที่จะเกษียณอายุในวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับอีกสิบวันนะครับทำงานไปอีกเจ็ดวันทำการน้องๆก็จะเกษียณอายุราชการเตรียมนะครับเตรียมทำใจไว้เบื้องต้นนะครับยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าตาต่างๆนะครับก็ต้องนะครับถือว่าถึงเวลาต้องถอดหัวโขนครับลิเกเมื่อเอ่อจบเวลาแล้วก็ต้องยุติหยุดลงนะครับก็เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับที่ลุงผอ.จัดทำขึ้นมานะครับเพื่อกระซิบซ้ำย้ำเตือนนะครับให้น้องๆเพื่อข้าราชการที่จะเกษียณอายุราชการนะครับในวันที่ สามสิบ กันยายน สิบ วันที่จะถึงข้างหน้านี้นะครับได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ มองหางานอดิเรกนะครับที่ถูกกับจริตของเรานะครับถูกกับอะไรครับนิสัยใจคอของเราก็เอาไว้นะครับพบกับเรื่องใหม่ตอนใหม่ของลุงผอ.นะครับวันนี้กล่าวลาด้วยคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับน้องๆเพื่อนข้าราชการนะครับสวัสดีครับ